ครับสวัสดีครับมื้อนี้กับพ่อกันอีกคือเก่าครับ <laughs> ยามมื้อเช้าวันเสาร์ครับมื้อนี้ นี่เนาะ มาหาเห็ดคือเก่าแหละครับ เห็ดระโงกมื้อนี้ ก็โอ้มาหาอาทิตย์กว่าๆเลยมื้อนี้ครับ มันก็อยากลา ลาคักอีหลีครับมื้อนี้ <laughs> แต่ว่าทางพ่อมีไข่มันขึ้นเรื่อยๆนี่ครับเบิ่ง ไข่มันก็ว่าเบิดกับบ่แม่นเพราะเป็นไข่ขึ้น แต่ว่าออกหลายกับบ่แม่นครับ แม่แพนด้ามื้อนี้มากับแม่แพนด้ามื้อนี้ ให้พ้นหาอยู่โน่นเลาะเถียงมื้อนี้ แล้วได้ เครื่องกระยังแล้วว่าได้สองหมู่แล้วว่า ของเราเห็นไข่เห็นแต่หมูก้อนนี่เนาะ
เราปลูกไข่อันไว้
เราปกไข่หน่อย นี่ครับเบิ่งในตานี่ ย่างมาตีสามครับมื้อนี้นี่ นี่ครับ ก็พอได้เนี่ย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวแม่บรรดาเห็นแล้วครับ ใส่โอ้โหเลย โอ้ นั่นครับ
ไข่พร้อมไข่หนึ่งถุงหนึ่ง แต่ไม่มีเรื่อยๆห้างๆห้าง
คันว่าเบิดกับบ่แม่นกับพ่อมีอยู่ เหมือนกับบ่แม่นเฮ็ดบ่นะ เอาไปนะ ไข่มันแม่นไข่บ่นะขาวๆนะ
เออแม่น
นั่นครับ
ไข่เฮ็ดละโงก
สี่แล้วคันว่าเบิดกับพ่อมีอยู่ครับ ละโงกเหลืองครับ
อันยังเป็นไข่อยู่
เพิ่งไข่ขึ้นเพิ่งในตาแม่พันดาน พอได้ได้มื้อนี้ จะสิลงเมื่อก็สิได้สิบ่ซ้ำมื้อนั้นอยู่บ่
ถอนดอกนั่นดอกนี้คือกัน
พอได้แกงย่อนเลยครับนี่ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับก็
ไม่ได้เจอเห็น
สำหรับผู้ที่กดติดตามไว้เนาะก็ ของป่าก็มีมาหาให้เบิ่งเรื่อยๆแหละครับ นี่ พอได้เลย ของป่าก็มีกินตลอดปีครับอยู่นี่ นี่ครับก็เริ่มออกจังหน่อยกับ ปูค่ายเลยบัดนี้ฝนเบิดจังหน่อย นี่ฝนกับโค้งไก่มาหลอกปูค่ายจังหน่อย <laughs> ปูค่ายแล้วแล้วก็สิ แต่ว่าเห็ดตะไคร้ก็สิเกิดอีกครับเห็ดตะไคร้เห็ดระโงกเกิดอีกอยู่ นี่พ้นว่าสิเกิดอีกอยู่เดือนอิหยังก่อน ห่อเข่าบ่ เออห่อเข่า ห่อข้าวสากครับนี่พ้นว่าสิเกิด
มันบ่เกิด
จะเกิดอีกรอบนึงพนละห่อข้าวสาก กดติดตามมาโหลดครับนี่ก็เห็นอีกเรื่อยๆก็สิถ่ายลงเบิ่งเรื่อยๆล่ะครับมืออื่นก็ จะว่าสิมาอยู่ขันบ่คัน ครับเบิ่งไปเรื่อยเนาะนี่ก็ให้เบิ่งมาไล่มาแต่ตอนขึ้นคือเก่าล่ะครับ ก็บ่หลายปานใดมื้อคืนก็พอได้อยู่มองละดอกสองดอกไม้เรื่อยอยู่ เบิ่งไปครับ เบิ่งบรรยากาศพร้อมเนาะ นะครับ เว้าดูจักหน่อยมื้อนี้เฮ็ดบ่หลาย <laughs> อาศัยเว้าหลายเอา <laughs>
ว่าง
แต่ว่าทางพ่อมีอยู่นั่นล่ะ
อีสานอีสานข้าจะหาเห็ดบ่ได้เว้าหยัง
<laughs> ซุมื้อข้าจะเก็บเอาครับ เบิ่งไปเรื่อยเนาะ นี่ครับเห็นแล้วครับบัดนี้ <laughs> ออกมาวันนี้โอ้ยเห็ดระโงกครับเห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกเหลืองสามสี่ไข่อยู่นี่ นี่ครับผม แต่ว่าเบิดกัดพ่วงเป็นไข่ขึ้นให้อยู่เด้ นี่แหละ นี่ออกมาวันนี้ยังมื้อเสาร์วันเสาร์ครับนี่ ไข่สีเหลืองครับนี่เห็นบ่สีเหลืองเนี่ย ยังมื้อเสาร์วันเสาร์มื้อนี้ออกมา นี่ครับผม ดอกมันออกจากไข่ มันออกจากไข่ดอกสีคือกินแล้วเห็นสีเหลืองครับนะ เห็นเนาะ ตามไข่อยู่นี่ ถ้าว่าเบิดแล้วก็คือพ่วงเป็นไข่ขึ้นอยู่ครับ พุ่นมีพุ่นอีกอันหนึ่งขาวๆอยู่ เกิดอยู่ใต้นี่บ่ ครับห้อยเจ้ากีบ่อยู่หั่น สามไข่สี่ไข่ครับอยู่นี่ มาโน่นเก่าแล้วครับทางเก่า นี่สีไข่ครับนี่สีเหลืองครับนี่ เสร็จแล้วนี่เลย สีเหลืองครับอันนี้เบิ่งนี่ เห็ดระโงกเหลือง ออกมาก็โดนเติบไปแล้วครับ เบิ่งในตา ในตาเด็ด เสร็จละไข่มัน <laughs> ว่าเสียเบิ่งในตาครับนี่ ไข่ระโงกเหลืองไข่หนึ่งกับเห็ดเผิงเหลือง สองดอกกับดอกจากไข่อันดอกหนึ่งครับ จังว่าพออีกอยู่นี่เนาะ ว่าพออยู่นี่สีไข่ ว่ามันสิบ่ได้ให้เบิ่งเลย สิพอได้เบิ่งล่ะครับมันนี่ นี่ เนาะพอดีงามเดี๋ยวปาตีนเอาซุ้มนี้ก่อนครับ โอ้ปุ่นครับ <laughs> พอที่เด็ดแล้วครับปุ่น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  เห็ดระโงกขาวครับนั่นนะ สองดอกครับ เวลามันมีมูอีกบ่ โอ้ได้เบิ่งแล้วครับ ได้เบิ่งแล้วมันนี่ พอที่เด็ดแล้วครับ เห็ดระโงกขาว ครับในป่า เด้ นี่ครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวโซ่เห็ด โซ่เห็ดหลายๆก่อนมั้ย เห็ดบ่มีก็สิเว้าฤดูจังซี่ล่ะครับ อันนี้เห็ดเพิ่งขมครับอันนี้เห็ดเพิ่งขมก็เอาอยู่ดอก เห็ดระโงกขาวครับนี่ ดอกงามเลยตัวนี้ พอดีงามเนาะ ออกจากไข่ครับ เสร็จแล้วนี่ดีครับ เห็ดระโงกขาว นี่ ดอกหนึ่งอยู่ ในก้อนหินข้างก้อนหินนะครับ เห็ดระโงกขาวกับดอกงามอยู่ครับ นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่เห็นอีกบ่ นี่ครับ บ่ส่วนกับมาออกกล้องหลายๆเนี่ยบ่ <laughs> แต่สะออนนั่งกันท้ายก็สิซึบลึบอยู่ก็สิแต่สะออนนะครับครับ บ่เห็นอีก ครับสองดอกนี่ก็เอาก่อน ปาตีนสองดอกก่อนครับ ยกมาโดนเติบไปแล้วครับนี่ ก็ได้มองละดอกมองละนี่มาก็เลยบัวไทยเบิ่งเนาะ มันก็สิพ่อกระเทือนมองละดอกน้อยๆนะครับ ได้เพิ่มกันต่อเพิ่มอีกทีดอก นี่ปาตีนสองดอกนี่ก่อนครับ นี่ครับย่างไปย่างมาหัวตะคืดพ่อครับว่า เจ้าของปกไข่มาตั้งแต่สองมือที่แล้ว <laughs> เร็วเบิ่งครับ นี่ได้เห็นนี่ คือพ่อครับมาหอดตรงนี้ เพราะว่าตอนผมปกไว้มันโอ้ยมันหน่อยหน่อยหน่อยครับอีหลีครับตอนนั้นก็เลยไปเอาโอ้ยพุ่นครับนั่น ดอกหนึ่งนี่ตอน โมเมนต์มองหันเด้ปกไข่มันไว้ พี่ครับมองไว้นี่ <laughs> จนลืมเลยครับเมื่อวานก็ลืมเมื่อก่อนก็ลืมเนี่ย ปกไว้แต่สองสามมือที่แล้วจะลืมข้าวครับย่างมาอีกมือนี้จังคือพอ <laughs> สองไข่หย่อนนี่ครับนี่โอ้ย พอดีงามแต่ละเนาะ นี่ ตอนแรกตั้งใจไว้สิเบิ้งดอกนี่แต่ว่าดอกนี้มากงาม งามกว่าดอกงามคือกันอยู่ ครับ สองดอกครับมึง เห็ดระโงกเหลืองคือกันครับ เหลืองออกสีงามจังหน่อยครับนี่ นี่เนาะ เห็นละ นี่ครับ พอดีงามเนาะพอดีปูลูกมา ครับปาตีนเอาก้อนบันนี้
บอกว่าไง
โอ้ยแม่แพนด้าเห็นแล้วครับ <laughs> โอ้
จุ่มหนึ่งห้า อืมอืม
พอดีงามแล้วก็โอ้
อืม
ครับ พอดีงามตัวน่ะ
อืม
<laughs> เห็นแล้วงกขาสองดอกนะครับ
มือนี่ มือนี่เห็นแต่เท่านี้ล่ะ
ครับโอ้ย
แต่เห็น
หาโอกาสยากที่เรียกมือก็ได้
สี่ดอกนึงค่ะ
ต้องไปหาดอกตัวนี้ ใต้ใบไม้มีบ่
โอ้ มันออกเป็นหมู
โอ้นั่น นั่นโอ้ยตรงนี้ตาไม่พันได้ หลายนี่ก็ได้ <laughs> นะครับ
เต่ากินอยู่หัน
ละโงกเห็ดดิน
มันมุน ลักหลีมัน
ไม่มีบอกนะพี่หาครับหาหา โอ้นครับ นั่นครับเดี๋ยวเห็นเห็ดระโงกเหลืองดอกหนึ่ง ตะไกลเลยนะ <laughs> ให้เบิ่งนี่แหละบรรยากาศสดๆนี่ครับ เดี๋ยวเห็นตะไกลเลยนี่ ออกจากไข่เลยไตอุ้มไม้ของนี่บ่ เดี๋ยวเคลียร์บนข้างๆกันครับ เนาะ ระโงกเหลืองครับอันนี้ โน่นหินแฮน โอ้ย สะอาดจ้ะ สีเหลืองครับอันนี้ หาบงมูลครับอันนี้ ตามจริงแล้วผมเห็นอยู่พุ่นดอกหนึ่ง อยู่พุ่นอีกครับพุ่นครับพุ่นนะอันนั้นนะ เห็นระโงกเหลืองกันครับ หาอีกหาอีกก็มีมูลบ่ จะทายไปน้ำซองข้างๆไปน้ำครับ เพื่อเห็นหมูเนาะตั้งซึบเลือบอยู่ตรงใดสิว่าจังใด จะสะอ่อนครับ เกิดทั้งก่อนเห็นแห่น้อยๆนะครับ พอมีอยู่โน่นนี่มามือนี่ นี่ครับ นี่ครับเบิ่งดอกนี่ ว่าสิบ่ทายแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าดอกใหญ่เป็นตาสะอ่อนครับนี่ นี่ โอ้ย ระวังเลยล่ะมีหยังบ่ มีไก่เกลือข้างล่าง นี่ครับว่าสิบ่เอาละครับนี่ นี่ให้เบิ่งดอกมันซื้อดอก ว่าสิอันนี้ให้มันเป็นเสื้อมันเนาะนี่โอ้ยดอกใหญ่ครับนี่ ตาสะอ่อนครับนี่ซ้ำฝ่ามือนี่เป็นไข่สีสี พอดีงามครับเมื่อวานนี่เห็ดระโงกเหลืองอันนี้ ครับให้มันเป็นเสื้อมันเนาะ ที่มาในยองออก เป็นเสื้อมัน ปีหน้าเกิดลายกว่าเก่าครับ <laughs> หาต่อครับอันนี้หาอีกหาอีก ครับเลี้ยวมาเห็น เหลืองห้อยๆอยู่ใต้ ใบไม้นี่ครับ เห็ดระโงกเหลืองใต้มันมีบ่ สองดอกครับ มันก็ไข่มันจะใต้ดิน นี่แหละครับมันนี่ก็ให้เบิ้ง ได้เทื่อละดอกสองดอกนี่แหละครับ แต่หลังงามอยู่มันออกจากไข่งามมันนี่ สองดอกครับนี่ มีมูอยู่บ่ข้างๆนี่แหละครับเดี๋ยวปาตีนก่อนนี่ สองดอกนี่ทั้งโน้นนี่ ทั้งข้างนั่นเนาะ ทางหมอแพททางไฟหมอแพทไต่ไปพุ่นละครับ ละทางพุ่นละ เดี๋ยวปาตีนสองดอกนี้ก่อนครับ นี่ครับ อยู่ข้างอันนี้ ปกไว้จนลืมอีหลี <laughs> อีกหม่องหนึงปกไว้จนลืมหม่องนี้ก็ได้ <laughs> ส้มเป็นไข่ขึ้นอีกอันนี้ อยู่นี่ครับใต้ใบไม้ เคี่ยวออกไข่สองไข่ เมื่อนั้นมันไข่หน่อยๆนะครับนี่ ปกไว้จะลืมคือว่าทำไงไปสามไข่อยู่นี่ นี่ใต้ใบไม้นี่ครับ โอ้ยเกือบประมาณเกือบประมาณมาเบิง สามไข่ เดี๋ยวปลาตีนสามไข่นี่ก่อนครับ นี่ นี่เบิง นี่ครับ ในการมาหาเห็ดแนวที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับแตนครับ <laughs> ห้างแตนครับแตนล่ามเลยครับเบิ่ง นี่ทางพุ่นทางพุ่น นี่ครับ เบิ่งแม่เขาได้ยังทางพุ่น นี่ละห้างใหญ่มือนั้นก็พากันพอ นี่ครับ
เพียงแต่ว่าส่วนจึงว่าอันคนมาพ้อใหม่ๆกับมาพ้อ
นี่ ซูมเบิ่งสัดๆบ่กล้าเข้าไปใกล้ ห้างแตนแตนล่ามครับอันนั้น การมาหาเห็ดก็ระมัดระวังแหน่จักหน่อยนี่มันอยู่น้ำกกใหม่ครับ พอดีมื้อนั้น มื้อก่อนย่างกายมาเกือบถือตอดตัวนั้น <laughs> นี่แหละครับอยู่ห้างแตนนี่ให้เบิ่งเนาะ นี่ครับเดี๋ยวหาเห็ดกันต่อครับอันนี้ นี่ครับ พ่อที่เด็ดอีกแล้วครับมื้อนี้ เห็ดเอาเห็ดตะไคร้ครับนี่ นี่ครับไต่ใบตองใหม่โอ้ย พอที่เด็ดเนี่ยโอ้ นี่ครับ ฟังเสียงฟังเสียง นาน นี่ครับโอ้ยพอดีงาม ลองใกล้ๆชัดๆครับเห็ดตะไคร้โอ้พอดีงามครับซ้ำนี่ เห็นไหมตะสะออนเห็ดตะไคร้ ปิ้งปนปิ้งหอมๆเนาะปนนี่แซ่บผมครับดอกหนึ่ง ปิ้งหอมๆแล้วปน ครับ อีกสองดอกตอนนั้นอยู่ทั้ง เทไตกันสิเป็นพ่นปวกครับอันนี้ปวกอยู่ใต้ก้อนหิน เดี๋ยวจะเอาอีกก่อน อันนี้บานแล้วครับ ดอกหนึ่ง อันนึงดอกน้อยบ่เอาครับดอกน้อยบ่เอา ปล่อยไว้ซะเอาแต่ดอกใหญ่เนาะ นะครับ สองดอกครับอยู่นี่เห็ดตะไคร้ นี่พอดีงามครับ พอได้อยู่ดอกครับมื้อนี้หลายอย่างร่วมกัน เฮ็ดหลายอย่างใส่กันไปเนาะ บ่เกิดขึ้นมาบ่ทางสิ นี่ครับเงา โคนปวกอยู่ข้างก้อนหิน และ หาเห็ดละโงกกันต่อครับวันนี้โอ้ทางคุณ ย่างกับคุณ ไปเรื่อยเนาะ พุ่นละครับโน่นเก่าพุ่นละมาทางเก่าสุมือ นี่ครับเห็นอีกแล้วครับ สามไข่ครับตรงนี้สามดอกครับ พอดีงามคือกันตัวนี้ เขามีอยู่ในป่า เนี่ยครับสามดอกครับนี่ โอ้ย <laughs> แต่สะออนครับ สี่แล้วเนาะคันเพิ่นบ่มาเอาก่อน กันบ่เอาไข่มันไปก่อนสิแหล้วครับมันปล่อยมันออกจากไข่เนาะก็สิตัวตั้งสุบรูปจังซี่ สามดอกครับมองนี่นี่ ครับ หาทางโน้นนี่แหละครับนี่ นี่ครับ ทางโน้นปลาโบหกบันไดครับนี่ นี่พ่นก็หาอีกฝั่งหนึ่งนี่ข้างหน้าก็หาอีกฝั่งหนึ่งครับหาไปเรื่อยเนาะ เราเห็นอีกตัวทายเพิ่งอีกครับนี่ เดี๋ยวปลาตีนสองดอกนี้ก่อนครับ ได้เลย
ก็ได้ดอกนี้บานนี่ดอกนี้
ดอกปานแล้วบ่ โอ้โอ้ในป่ามันเขาจะไปเห็นเนาะ
นี่แหละ ขาดเท่าสีใดมันก็เห็นเพราะมันจำ
กระเฮ็ดเจ้าของเนาะ
อืมก็นี้เจ้าของไก่ปันไดก็เลี้ยวเห็น
นะครับ โอ้ย ตัวจุ่มใหญ่แท้นั่น
ก็จังหวะ
นั่นไง
แต่เสียดาย
นี่มาโซ่ดูพุ่นบานตั้งเครื่องอยู่พุ่น <laughs> โอ้ย
บานก็งามอยู่
ระงกเหลืองใหญ่เนาะ
อืมดอกไง
นี่
ไข่ขาวจันทานนี่
นี่ครับ
นี่ไข่ยัง
แม่บรรดาพ่อที่เด็ดอีกแล้ว <laughs> โอ้
นี่ งั้นมืออื่นนี่ออกจากไข่สักลาก
โอ้เพื่อ ฟาดอะไรแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมเบิ้งให้ดี
หก แต่ว่ากระเทืออะไรมันก็จะเหยียบกิน
อืม
ถ้ามันมืออื่นเนาะ เฮ็ดมืออื่นนี่ออกจากไข่อีกอันนี้
ไข่ขาวหลับครับ
ไข่กับไข่แบบนี้
โอ้ยพุ่น อื่นสิพอดีงามเนี่ย
แต่ไข่ไง โอ้มืออื่นนี่งามอีหลีห้องที่ใจเหยียบถึงว่าน
นะครับ โอ้ย ก็สิบ่เห็นได้หรอเนาะ
พอ พอออกจากไข่ไข่มันสิยังน้อยอยู่ว่ามันสิซ้ำ
เฮ็ดมืออื่นออกจากไข่ซั่น
อืม <laughs> อีกแล้วออกจากไข่อีกแล้ว
นะครับ ไข่ขาวเราโอ้ยแต่สะอ่อนนี่
มันออกจากไข่ซุ่มขั้นโจกอยู่เนาะ หัวแดงกินคืนนี่แหละ
อืม
นี่พูนปวก
ดอกนี้ยังพันหัวแดงซะละ
อืมพันหัวแดงหัวกลาง
นี่ครับ เบิ่งตอนเก็บเน้นๆเลยนี่ แต่สะอ่อน โอ้มืออื่นไม่ดอก มันสี่ละพ่อตะลอยมา
มันเป็นมือออกจากไข่มืออื่นนี่เห็ดนี่
พ่อตะลอยมาจังสี่ละ โอ้ย มืออื่นเลยพอดีปูรูงามเลย
อืม
ปูนเบิ่งมาพาดนี่นะกัน <laughs> โดดต้องดง
ออกจากไข่พ่อว่าพี่แว่หลังอื่น
นี่ว่าน้ำมัน
มันเจ้าออกจากกระป๋องอันนี้ไข่เป็นมูอยู่
นะครับออกไปเลยออกกำนวนดินทรายนั้นออก
เพียงแต่มันสีห่างซื่อๆแต่ว่าก็ห่างไปที่ไปเยอะกว่านั้นนี่นึง ว่ามันออกน้ำฝนเนาะ
ฝนก็ตกไปเรื่อยนะ
ฝนบ่เศร้าหนึ่งบ่บ่เศร้าเอาไปอีกก็น่า
ไม่เอาอยู่นี่ละบางอย่างบ่มีบ่ครับหาหา หาซอยกัน <laughs> น้ำปลาเพกนี่แหละครับ
ตอนนี้ก็ออกจากไข่สักล่างใช่อยู่
สังเกตดีๆ อืม ซึบลึบนี่เนาะที่เป็นตาสะออน หาครับหา มันเงาเพกนี่